จงมีความฝันแต่ที่สำคัญคือความจริง ท่านทั้งหลายชีวิตของทุกคนแต่ละคนที่ผ่านมาเชื่อแน่ว่า ในอดีต memory ที่บันทึกสิ่งต่างเรื่องราวต่างๆนั้นมีมากมาย หากว่าเรามีความสุขนั้นผลกำไรคือรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ หากว่าเรามีความทุกข์ผลกำไรที่ตามมาคือความเศร้าและน้ำตา คนทั้งหลายบนโลกใบนี้อยากจะมีเสียงหัวเราะอยากจะสมหวังมากกว่าความผิดหวังอยากจะสำเร็จมากกว่าล้มเหลว แต่เราพอลองมาเอ็กซเรย์ตัวเองให้ดูให้ดีว่าแล้วทำไม ชีวิตที่เป็นอยู่จึงไม่เป็นอย่างเขาจึงไม่เป็นอย่างเรา เราอาจจะเปรียบเทียบตัวเรา เพื่อให้เรียนรู้จากคนอื่น เราอาจจะเปรียบเทียบตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองจากการเรียนรู้คนอื่นแต่ไม่ใช่มาเป็นกำแพงกั้นให้ตัวเองกันท้อแท้ให้ตัวเองกันสิ้นหวัง เคยมีนักปราชญ์พูดเอาไว้ว่า คนเราที่ขัดสน ให้ดูที่ลักษณะสองอย่างประการที่หนึ่งศีลธรรมในตัว ประการที่สองความสามารถในตน สองข้อนี้เราลองมาเอ็กซเรย์ตัวเองย้อนกลับมาที่ตัวเองผ่านหลักธรรมสองข้อเพื่อให้เป็นกระจกเงาสะท้อนตัวเราว่าเป็นเพราะอะไร ครอบครัวเราก็ดีความรักเราก็ตามการทำงานเราก็ช่าง จึงไม่เป็นอย่างที่หวังได้ลองหันมามองที่ศีลธรรมในตัวบ้างศีลก็คือศีลห้าธรรมก็คือธรรมห้าข้อ ลองมาดูความสามารถในตัวเองในการทำงาน เพื่อเราจะได้ยก ในด้านที่มันเป็นลบ ให้ถีบตัวเองขึ้นมาเป็นบวกโดยสร้างจากความฝันนั้นให้กลับกลายเป็นความจริงมันถึงจะมีค่าแต่ถ้าหากว่าเรานั้น ความฝัน ยังทำให้เป็นได้แค่ความฝัน สิ่งสำเร็จก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ อย่าลืมนะว่า ร้อยความสุข ที่เกิดจากความฝัน ไม่สำคัญเท่าหนึ่งความทุกข์ที่เกิดจากความจริง ขอให้เรานั้นอยู่กับความจริงแล้วให้กำลังใจตัวเองเสมอเชื่อแน่ว่าวันนี้ถ้าเราอดทนได้วันนี้ถ้าเราไม่ท้อสักวันหนึ่งเราจะเป็นผู้ชนะในวันข้างหน้าได้อย่างแน่นอนขอเจริญพร